แกท้องใช่ไหมทำไมแกถึงท้องโตแบบนี้อ่ะ
พิมไม่ได้ท้องนะแม่พิมแค่ว่านะ
แกมีพิรุธนะไม่รู้แหละมานี่เลย
แม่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  แม่ แม่แม่ทำแบบนี้กับพิมทำไมอะ
ก็พิสูจน์ไงว่าแกเนี่ยไม่ได้ท้องจริงๆ งั้นแกก็ดูนี่ พิมพ์ อายุแกแค่นี้อ่ะแกปล่อยให้แกท้องได้ยังไงอ่ะแกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะว่าพ่อของเด็กในท้องเนี่ยคือใครไม่อย่างนั้นเนี่ยแม่ไม่ยอมเนี่ยแม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมไม่ยอม
หยุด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 แม่หยุดหยุด แม่ทำอะไรน้องเนี่ย
ก็น้องสุดที่รักของแกเนี่ยตอนนี้มันท้องแล้วมันก็ไม่ยอมบอกแม่ด้วยว่าพ่อของเด็กในท้องเนี่ยคือใครไม่รู้แหละแม่ไม่
โอ้ยแม่หยุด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  โอ้ยแม่ หนูรู้นะว่าน้องมันผิด แต่เราคุยกันดีๆก็ได้นี่ไม่เห็นต้องลงไม้ลงมือเลยแม่ โอ้
พิมพ์ ตอนนี้แกก็บอกแม่ได้แล้วนะว่าแกเนี่ยไปท้องกับใครมาแม่สัญญานะว่าแม่จะไม่เอาเรื่อง
พิมพ์บอกแม่ไม่ได้หรอกถ้าพิมพ์บอกอะแม่ต้องไม่ยอมแน่ๆเลย
โอ้ยแม่หยุดหยุดหยุด แม่คะค่อยๆคุยกันดีกว่าค่ะ พิมพ์ แกบอกพี่มาดีกว่าถ้าแกไม่บอกก็ไม่มีใครช่วยแกได้นะ แกก็รู้นี่ว่าแม่เป็นคนยังไง
ไม่เอาอ่ะ พิมพ์บอกไม่ได้หรอกถ้าพิมพ์บอกแม่ต้องโกรธมากแน่ๆเลยแล้วแม่ก็จะไม่ยอมให้พิมพ์แต่งงานกับเขา
แต่แม่ก็สัญญาแล้วนี่ว่าจะไม่ทำอะไรเขา
ตอนนี้แกก็บอกแม่มาได้แล้วว่าแกเนี่ยท้องกับใครแล้วแก ก็พามันมาที่บ้านนี่มาคุยกับแม่ว่าจะเอายังไงกัน
ก็ได้ค่ะ
ปะเดี๋ยวพี่พาแกไปหามันเอง ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วค่ะ บ้านหลังนี้แหละค่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะแกโทรหามันหรือยัง
อ๋อโทรแล้วค่ะแต่พี่เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ข้างนอกกำลังกลับมาค่ะ
นี่ฉันขอถามแกหน่อย แกคบกับมันนานหรือยัง
เออ คบกันได้ หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
ฮะ หนึ่งเดือน แค่หนึ่งเดือนแกก็ท้องแล้วเหรอ
ตอนแรกอะพิมพ์ก็ไม่ยอมหรอก แต่เขาบอกว่าถ้าพิมพ์ไม่ยอมอะแปลว่าพิมพ์ไม่รักเขาจริง
โอ๊ย มันพูดแบบนั้นแกก็ยอมเลยเหรอเนี่ย นี่พิมพ์ ฉันเคยสอนแกเรื่องป้องกันแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมแกถึงไม่ใช้มัน
ก็เขาไม่ยอมให้ใช้อ่ะเขาบอกว่าถ้าใช้มันจะไม่ฟินนะคะ แต่ว่า พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูเชื่อว่าเขาอ่ะรักหนูจริง และเขาก็จะแต่งงานกับหนูแน่นอน
แกนี่มันโง่จริงๆเลย
พี่น็อต
เอ้าพิมพ์ มาทำอะไรที่หน้าบ้านฉันเนี่ย แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะ
หวัดดี ฉันเป็นพี่สาวของพิมพ์ แล้วที่ฉันมาในวันเนี้ย เพราะว่าฉันจะพาพิมพ์มาคุยเรื่องสำคัญกับแก
ใช่ค่ะพี่น็อต ตอนนี้แม่พิมพ์บอกว่าจะให้พี่ไปคุยกับแม่ที่บ้านด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมฉันต้องไปคุยกับแม่เธอแล้วคุยกับเธอที่บ้านด้วย ไม่มีทางฉันไม่ไปหรอกน่าอายตายไป อย่าบอกนะ ว่าที่ให้ฉันไปคุยเนี่ย ไปคุยเรื่องงานแต่งงานของฉันกับเธอ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้พิมพ์อ่ะก็มีลูกกับพี่แล้วนะ
ฮะ ท้องนี่นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย เธออำพี่เล่นหรือเปล่า
พิมพ์ไม่ได้อำนะ พิมพ์พูดจริงๆ
แม่ฉันตรวจเรียบร้อยแล้วว่าพิมพ์ท้องจริงๆ
นี่พี่น็อต ต่อไปเนี้ยเราก็จะได้แต่งงานกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะให้ฉันแต่งงานกับคนอย่างเธอเนี่ยนะ ไม่มีทางฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่นอน
ทำไมอ่ะพี่น็อต
นี่พิมพ์เราสองคนก็แค่เล่นสนุกกันไปวันๆไม่ได้คบหาเพื่อจะแต่งงานจริงจังสักหน่อยเข้าใจให้ฉันพูดใช่ไหม
แต่ว่า พี่ก็รักพิมพ์และพิมพ์ก็รักพี่นี่ทำไมเราต้องแค่เล่นสนุกสนุกขำๆด้วย
ก็เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไร้เดียงสาแบบนี้ไง ผู้หญิงแบบเนี้ยมันมีอยู่เกลื่อนไปหมดอะ แล้วรู้ไหมผู้หญิงแบบเธอเนี่ยมันมาขอให้ฉันอะไปแต่งงานด้วยไปขอให้ฉันเนี่ยคบเป็นแฟนด้วยแต่ฉันทำไงฉันก็ปฏิเสธมันทั้งหมดนั่นแหละ
นี่พี่น็อตแต่ว่าพิมพ์ท้องกับพี่แล้วนะพี่ก็ต้องรับผิดชอบสิ
ไอเด็กในท้องเนี่ยมันไม่ใช่ลูกของฉัน อีกอย่างเนี่ยเราสองคนนะไม่ได้จะมาพึ่งคบกันสักหน่อยเธอก็เคยคบกับผู้ชายคนอื่น ถ้าเธอมาฉันที่บ้านเนี่ยเพื่อให้ฉันรับผิดชอบแล้วก็ ฉันบอกเลยนะไม่มีทางฉันไม่มีวันรับผิดชอบหรอก ไปหาไอ้พ่อเด็กในท้องเธอคนอื่นซะไม่ต้องมาหาฉัน เราสองคนจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีก
หืม น้องฉันเนี่ยเล่าเรื่องของแกให้ฟังหมดแล้วแต่ฉันก็ไม่คิดเลยว่าแกจะเป็นคนเลวได้ขนาดเนี้ย
แล้วทำไม คิดว่าฉันจะแคร์คำพูดของเธอหรือไง พวกเธอเนี่ยมันก็แค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง คิดว่าฉันจะกลัว <laughs>
แกนี่มันสารเลวจริงๆเลยไม่กล้ายอมรับความจริงว่าเด็กในท้องมันเป็นลูกของแกแถมยังมาว่าน้องฉันมั่วอีกอ่ะแกแกนี่มัน แกจะต้องได้ชดใช้ ไปพิมพ์ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะแม่ มันไม่ยอมรับความจริงแถมยังโทษดีพิมพ์อีก
โอ๊ย แม่ทนไม่ไหวละด่ามันไปอ่ะก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกพิมพ์เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวแม่จะคุยกับมันเอง เร็วๆ อ่ะเอาคืนไป
ป้าครับ ผมต้องขอโทษป้าด้วยนะครับคือว่าผมไม่รู้จริงๆอะว่า พี่ก็เป็นลูกของป้า
ฉันก็นึกว่าแกเนี่ยจะเป็นลูกคนใหญ่คนโตที่ไหนได้แกก็เป็นแค่ไอ้ขยะคนหนึ่ง
ป้าครับตอนนี้ผมรู้สึกผิดแล้วอะผมขอโทษนะครับ ป้าโปรดให้อภัยให้กับผมแล้วก็ครอบครัวผมสักครั้งนะครับป้า
นี่ แกจำเอาไว้นะ แค่ฉันโทรศัพท์แค่สายเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้ครอบครัวของแกเนี่ยไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วคนอย่างแกเนี่ยก็จะไม่มีค่าอะไรอีกเลย
ป้าครับ ป้าให้อภัยผมสักครั้งนะครับ พิมพ์ พิมพ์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 จ๋าพิมพ์พิมพ์ช่วยพี่หน่อยนะพิมพ์ช่วยคุยกับแม่พิมพ์ให้หน่อยสินะ
ไอ้ชั่ว นี่คนที่แกควรขอโทษเนี่ยคือน้องสาวฉันแต่แกกลับมาขอให้น้องสาวฉันช่วยเนี่ยนะ
ฉันมีให้แกเลือก อยู่สองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่ง แกไปบอกพ่อกับแม่ของแกให้มาคุยกับฉันเรื่องงานแต่งงานทางเลือกที่สองฉันจะทำให้ครอบครัวของแกเนี่ยไม่มีที่อยู่และหมดตัว
โอเคครับป้าได้เลยครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านไปเนี่ยไปคุยกับพ่อกับแม่เรื่องงานแต่งงานแล้วก็จะรีบเอาพ่อกับแม่เนี่ยมามั่นกับพิมพ์โอเคไหมครับป้า
แม่คะ พิมพ์ขอโทษนะคะแต่ว่า พิมพ์ไม่อยากแต่งงานกับเขาแล้วค่ะ
พิมพ์ทำไมพิมพ์พูดอย่างนั้นล่ะนี่พิมพ์เมื่อกี้พิมพ์ยังบอกว่าพิมพ์ยังอยากแต่งงานกับพี่อยู่ไม่ใช่เหรอ พิมพ์พี่สัญญานะว่าพี่เนี่ยจะทำให้พิมพ์น่ะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยนะจ๊ะพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์พิมพ์ช่วยพี่ก่อนพิมพ์พิมพ์
เอ๊ะ อยู่ได้ได้เร็วออกไปให้พ้นจากบ้านฉันคนอย่างแกต้องชดใช้กรรมรวมถึงครอบครัวแกด้วย
โถ่เอ้ย ทำไงวะเนี่ย